สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม วันนี้ก็เป๋นแหมวันนะครับ เมฆฝนเต็มฟ้าไปหมดครับ ฝนตกครับเมื่อคืน ตกมา 2 วันติดแล้วครับ ดีตี้ว่าน้ำยังบ่ท่วมนาเตื้อ มันตกแล้วมันยั้งอยู่ครับ ถ้าตกแบบนักๆ ติดกั๋นหลายชั่วโมงนี่ น้ำป่าไหลหลากแน่ มันชอบตกไปแลงครับ ตกแลงลากยาวไปจ๋นเถิงเมื่อคืนครับ เดี๋ยวไปผ่อแปลงหญ้า pangolagrass บนมันก่อน อันนี้น่าจะได้ค้างน้ำออกครับ นี่เป๋นน้ำฝนทั้งนั้นครับ ตกลงมา คืนเดียวครับนี่ มันเป๋นข้อเสียของก๋านเผาป่าครับ ปี๋แล้วนี่ เฮ้ย ปี๋นี้กะ เดือนเมษาปี๋นี้ไฟไหม้ป่านักครับ ป่ามันเลยมีสภาพดินตี้แห้งแล้งครับ หญ้าก็บ่มี ต้นไม้เล็กๆ น้อยๆ ก็บ่มีครับ โดนไฟไหม้หมด เวลาฝนตกมากำมันก็ไหลมาหมดครับ น้ำในห้วย พอฝนหยุดไป 2-3 วันมันก็จะบ่มีน้ำเลยครับ แต่เวลาฝนตกนี่มันจะมานักขนาด มันแตกยอดขึ้นมาแล้วครับ ต้นมันงอขึ้นมาแล้ว แต่พวกฮากตี้ผมอยากหื้อมันเกิดจะอี้ครับ นี่ มันยังออกมาน้อยอยู่ มีส่วนน้อยครับ ตี้ออกฮากมา บางอันก็แห้งครับ อยู่ตรงหน้า แห้งต๋ายไปเลย แปลกเหมือนกั๋น นี่ผมตัดแล้วก็เอามาหว่านเลยครับ มันน่าจะเป๋นหญ้าตี้ยังอ่อนอยู่ครับ ยังหนุ่มอยู่ อายุมันน่าจะยังบ่ได้เตื้อนะ ยังบ่แก่เต็มตี้ครับ มันต้องเป๋นอย่างนี้ครับนี่ มันก็ นี่ครับ มันแตกยอดละ ถ้าจะอี้นี่ผ่านอยู่ครับ ได้งอกได้เจื้ออยู่นี่นะ แต่ฮากมันยังบ่ออกเตื้อ ผมต้องแจ้น้ำไว้ก่อนครับ ทีแรกว่าจะค่างออกเลย ถ้าค่างออกเลยนี่เดี๋ยวมันแห้งครับ ต้นมันแห้ง ต๋ายให้หมด บ่ได้ไว้หื้องัวหื้อควายกิ๋นอะ รอครับ รอไปก่อน รอมันแห้งคนเดียวครับ อันนี้ผมบ่ได้เอาน้ำเข้าละ จะเป๋นน้ำฝนทั้งหมดครับ ถ้าเฮาฟั่งเอาน้ำออกนี่ เดี๋ยวต้นมันจะแห้งเหี่ยวครับ แห้งต๋าย เพราะว่าดินจั๊นปื้นมันเซ็ตตั๋วแข็งหมดแล้วครับ ตั๋วหญ้านี่มันจะบ่ต๋ายนะ เวลามันอยู่ในน้ำ มันจะบ่มีก๋านต๋ายครับ มันก็เหมือนเฮาแจ้มันไว้ มันก็จะแตกหน่อออกตางข้าง นี่มันหญ้าอะหยังบ่ฮู้ครับ ปนมานี่ <laughs> จะหญ้า pangolagrass เสี้ยงครับ ผมก็จัดมาหมดอะ หว่านด้วยกั๋นหมดครับ เป๋นปุ๋ยในตั๋ว แต่ถ้าอู้เถิงมันจะงอกอย่างนี้ มันยังบ่งอกเลยครับ นี่ต้องใจ๊เวลาหลายวันอยู่ครับ เพราะว่ามันหว่านบ่พร้อมกั๋นครับ จะมีตังหลังๆ นี่ ตี้หว่านพร้อมกั๋นหมดเลยชุดเดียว แต่ก็น่าจะยังบ่งอกนะ โอ้ มีวี่แววแต่ครับ นิ่มผิวอยู่ ตั๋วหญ้ามันบ่ต๋ายนะ มันยังเขียวอยู่ จะเริ่มแตกยอดใหม่ตัดข้อนี่ครับ เดี๋ยวคอยดูกั๋น จะเป๋นประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้นี่ใช้ได้ละ แตกต๋าใหม่ แตกยอดใหม่ละ ต้องแจ่มันไว้ครับ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้มันเวลาแดดนี่แดดมันฮ้อนครับ แดดออกทีนี่ ฮ้อนขนาดนัก นี่หญ้ามันเย็นๆ บ่ต๋ายครับ เดี๋ยวจะงอกออกพร้อมกับหญ้า pangolagrass เฉยอะ เป๋นหญ้าตี้ป่นมาครับ ตกหนักขนาดฝนนี่ น้ำล้นคันนาหมดครับ ตกเหมือนจะส่งท้ายนะครับ น่าจะเป๋นพายุลูกสุดท้ายตี้จะขึ้นมาตางเหนือ นี่ยังบ่ค่อยแตกยอดเต้าใดเตื้อ แจ่ไปก่อนครับ เดี๋ยวลองไปผ่อหญ้าลูซี่ครับ หว่านป่นกับหญ้าบ่ดายบ่ดายนี่ ผ่อมันจะงอกหรือยัง เซาะหาบ่ปะครับ ถามเจ้าของเพจตี้สั่งซื้อมา เปิ้นก็บอกว่าหว่านได้ หว่านได้ ผมก็หว่านครับ ลืมถามครับ ว่ามันจะงอกก่อ <laughs> ลืมไปครับว่าหว่านนี่หว่านได้เนาะ แต่บ่ฮู้มันจะงอกก่อครับ ลืมถาม น่าจะยังบ่งอกเตื้อเนาะ นี่ครับ บ่มีงอกเตื้อนะ ยังครับ งอกสักหน่อยเตื้อ เม็ดค่อนข้างจะแห้งครับ หว่านได้ประมาณ 4-5 วันแล้วครับ แต่ตอนตี้หว่านนี่ฝนมาตกใส่นะ กำแรก ฝนก่ำลังมาตกใส่ 2-3 วันนี่ครับ เดี๋ยวผลลัพธ์เป๋นจะใดนี่ เดี๋ยวจะบอกครับ ผมว่าจะตัดหญ้านี่กลบมันไป ปูไปครับ ตัดหญ้าหมู่ตี้มันสูงๆ นี่ ยังครับ ยังบ่มีงอกเลย เม็ดยังแข็งอยู่ครับ <coughs> จะได้กิ๋นก่อน้อนี่ <laughs> สภาพดินก็บ่แข็งหยังเต้าใดครับ เวลาฝนตกมาตี้ดินจะแจะอยู่ ตอนนี้ก็หว่านไปหมดแล้วครับ เวลาฝนตกมามันก็กลบเม็ดลงนะ แต่ว่ามันจะงอกก่อ ฝนตกค่อนข้างจะหนักครับ บางอันบางเม็ดมันก็บ่ค่อยเต้งครับ แข็งขนาดเม็ดนี่ โอ้ จะได้เรื่องก่อ เสี้ยงตังค์ไปแล้วครับ แต่ตี้แน่ๆ นี่ หญ้าเนเปียครับ เอาไว้กิ๋นหน้าแล้งครับ ต้องสต็อกไว้ครับ เตรียมไว้ อิดแน่ครับ นี่ก็ตัดยังบ่หมดเลยครับ เหลือสัก 4-5 วันครับ ตัดไปหื้อกิ๋นแบบสดๆ น่าจะหมด แล้วก็จะเอาขี้งัวมาใส่ก่อตี้ตัดไปแล้วครับ พุ้นครับควาย วันนี้ตัดหญ้าเนเปียหื้องัวครับ ตัดหื้อกิ๋นในคอกควายเลย เพราะว่างัวมันจะกิ๋นแค่ส่วนยอดครับ เวลาควายเข้าไปในคอกมันก็จะกิ๋นตังเก๊าต่อจากงัวครับ บ่ได้มีเวลาสับครับช่วงนี้ น้ำมันก็แปงครับ น้ำมันตี้จะสับหญ้างัวควาย ต้นทุนจะสูงไปเรื่อยๆ ครับ ต้องเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแนวครับ เมื่อก่อนนี้น้ำมันถูก สับหญ้าหื้อได้ครับ ช่วงโควิดแรกๆ สบายครับ ผมสับหญ้าหื้อมันตลอด แต่เดี๋ยวนี้นี่น้ำมันแปงเกิน โอเคครับ เดี๋ยวจะปามาผ่อแปลงหญ้า พัฒนาการแปลงหญ้าใหม่ครับผม แต่ตอนนี้นี่ ต้องรอหื้อมันหน่อสองหน่อสามขึ้นมาก่อนครับ มันถึงจะต้นใหญ่งาม ช่วงนี้เป๋นหน่อแรกมัน ยังบ่ค่อยงามเต้าใดเตื้อ มันต้องรอหื้อเป๋นอย่างหมู่นั้นครับ ตัดมันๆ หมู่นั้นนี่สักเดือน เข้าเดือนตุลาครับ ก๋างเดือนตุลาน่าจะได้กิ๋นละ โอเคครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม